เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา สมาคมกีฬาจังหวัดสมุทรปราการ และองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ จัดงานสมุทรปราการจักรยานสีเขียวครั้งที่ สอง ขึ้น โดยมีคุณพูนผลอัศวเหม นายกสมาคมกีฬาจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในการเปิดงาน สมุทรปราการจักรยานสีเขียว เป็นส่วนหนึ่งในโครงการ สวัสดีปีสุขภาพ ชมธรรมชาติกับสมุทรปราการปี สอง ซึ่งโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรปราการ และสนับสนุนการออกกำลังกายโดยใช้จักรยานเพื่อสุขภาพที่ดี พร้อมกับชมธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์จากแหล่งโอโซนชั้นดีที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ โดยโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนที่ดีมาโดยตลอด จากคุณพูนผลอัศวเหม นายกสมาคมกีฬาจังหวัดสมุทรปราการ และคุณชนสวัสดิ์อัศวเหม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพ ร่วมไปกับการรักษาและคงไว้ซึ่งธรรมชาติที่สวยงาม